อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์จะเรียนเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์นะคะ ก่อนเริ่มเรียนครูถามอะไรเอ่ยประกอบด้วยเซลล์ ดูในรูปนี้นะคะ ดูในรูปนี้นะคะ อะไรเอ่ยประกอบด้วยเซลล์ คำตอบนะคะคือ แกะกับหญ้านะคะ เนื่องจากเซลล์เนี่ยเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ แกะเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิต หญ้าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะ เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ แกะเป็นสัตว์ เพราะฉะนั้น เซลล์ก็คือเซลล์สัตว์นั่นเอง หญ้าเป็นพืช เซลล์เลยเป็นเซลล์พืชนั่นเอง ซึ่งเซลล์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีขนาดรูปร่างและหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ แต่เซลล์ทุกชนิดเนี่ยจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ 3 ส่วนนะคะ อันนี้คือจะเหมือนกัน ได้แก่ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนต่างๆที่อยู่ภายในเซลล์ ควบคุมการผ่านเข้าออกของสารระหว่างเซลล์ และมีคุณสมบัติยอมให้สารบางชนิดผ่านได้ เรียกว่าเยื่อเลือกผ่านนั่นเอง ต่อมาตรงกลางนะคะก็คือนิวเคลียส นิวเคลียสมีลักษณะเป็นทรงกลม ภายในประกอบด้วยสารที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม และกิจกรรมต่างๆของเซลล์ สุดท้ายนะคะ ก็คือสีเขียวนี้ก็คือตัวไซโทพลาซึม ไซโทพลาซึมมีลักษณะเป็นกึ่งแข็งกึ่งเหลว ประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ และมีสารต่างๆละลายและแขวนลอยอยู่ ทั้งสารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเซลล์ พวกน้ำตาล โปรตีน หรือไขมัน พวกนี้เป็นต้นนะคะ รวมทั้งของเสียต่างๆจากกิจกรรมของเซลล์นะคะ ซึ่งนอกจากนั้นไซโทพลาซึมยังพบออร์แกเนลหลายชนิดกระจัดกระจายอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์พืชนะคะ มาอันแรกเลยก็คือไมโทคอนเดรียนะคะ เจ้าไมโทคอนเดรียเนี่ยจะมีเยื่อหุ้ม2ชั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างพลังงานให้แก่เซลล์ ต่อมานะคะอันที่ 2 นิวเคลียส นิวเคลียสจะคอยควบคุมกระบวนการต่างๆ ภายในเซลล์ เป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญที่สุดของเซลล์เลยนะคะ อันที่ 3 ก็คือสีส้มๆนี้ ร่างแหเอนโดพลาซึม มีลักษณะก็คือเป็นท่อแบน บางส่วนพองออกเป็นถุงเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็เอนไซม์ค่ะ อันที่ 4 ตัวกอลจิบอดี้นะคะ ลักษณะเป็นถุงเยื่อบางๆ เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ และส่วนปลายของถุงมักโป่งออก ทำหน้าที่เก็บสารที่ร่างแหเอนโดพลาซึมสร้างขึ้นมาค่ะ อันที่ 5 เจ้าไรโบโซม ไรโบโซมเนี่ยมีขนาดเล็กกระจายอยู่ทั่วไซโทพลาซึมนะคะ อยู่รอบๆไซโทพลาซึมอยู่รอบๆนะคะ ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนค่ะ อันที่ 6 ผนังเซลล์ ผนังเซลล์เป็นโครงสร้างที่ห่อหุ้มด้านนอกของเซลล์พืช ทำให้เซลล์มีความแข็งแรง และช่วยให้เซลล์สามารถคงรูปอยู่ได้ และป้องกันการสูญเสียน้ำของพืชนะคะ พบได้เฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ต่อมาอันที่ 7 ตัวแวคิวโอลนะคะ ลักษณะเป็นถุงภายในมีสารละลายอยู่ในเซลล์พืช มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมน้ำและสารอื่นๆ แต่ในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวทำหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำและของเสียนะคะ อันที่ 8 คลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์มีเยื่อหุ้มสองชั้น ภายในมีรงควัตถุที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ พบได้เฉพาะในเซลล์พืชนะคะ สุดท้ายอันที่ 9 เยื่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเซลล์และเป็นเยื่อเลือกผ่านควบคุมการเข้าออกของเซลล์ ป้องกันการรั่วไหลของสารประกอบต่างๆนะคะ คาบต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องโครงสร้างของเซลล์สัตว์นะคะ ก็ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์